ชมคะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีเหตุการณ์ที่เด็กชายวัยเกือบ2 ขวบ หยุดหายใจที่เนอร์เซอรี่และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ แน่นอนค่ะ พ่อแม่ยังทำใจไม่ได้ และมองว่าคดีไม่คืบหน้าแถมยังไร้การเยียวยา วันนี้ครอบครัวไปร้องกับกรมกิจการเด็กและเยาวชน ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิต และต้องการจะเห็นการยกระดับมาตรฐานของสถานรับเลี้ยงเด็กด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณสุชาดาแก้วนางค่ะ
ครับ วันนี้แม่ไปตามเรื่องให้หนูนะลูกนะ
หากยังมีชีวิตอยู่เดือนนี้น้องกุลลูกชายจะอายุครบ2 ขวบเต็ม นอกจากความสูญเสียพ่อและแม่ยังจมอยู่กับความไม่ชัดเจน หลังจากพาลูกไปฝากไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนย่านหนองจอกเพียงสัปดาห์เดียว แต่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า ลูกขาดอากาศหายใจ นำตัวส่งโรงพยาบาลรักษาไม่กี่วันลูกก็เสียชีวิต โดยยังหาสาเหตุที่ชัดเจนไม่ได้ พ่อกับแม่ยังคงจัดงานวันเกิดให้ และยังพูดคุยกับรูปของลูกทุกวัน ของใช้ทุกชิ้นก็ยังจัดวางที่เดิม รวมถึงผ้าห่มพื้นที่ถูกชี้ว่าปิดจมูกลูกจนเสียชีวิต
อยากขอความจริงให้มันกระจ่างขึ้นแค่นั้นค่ะ
วันนี้พ่อแม่ของน้องกุล
ครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับจุดยืนของพวกเรา
เดินหน้าร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
นะครับทางครอบครัวด้วย
ผ่านการขอความช่วยเหลือจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ทั้งคู่ก็คือ แย่ทั้งคู่ค่ะ ส่วนตัวหนูเองก็ต้องเข้ารับยาที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อบรรเทาอาการที่เป็นอยู่อะค่ะ ก็เข้าข่ายที่แบบซึมเศร้าหรือถ้าเราไม่หายเราก็จะต้อง เข้ารักษาตัวที่จะต้องมีจิตเวชเข้ามาคุยเป็นรายชั่วโมงแล้วอะค่ะ
ได้ยื่นหนังสือนะครับเราขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึง
การสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนที่เกิดเหตุว่าได้มาตรฐานหรือไม่ ทางด้านบุคลากรครูพี่เลี้ยง
อนุญาตเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้เราก็ได้คุยกันไป
และอุปกรณ์ดูแลความปลอดภัย รวมถึงกล้องวงจรปิด
บ้างแล้วนะครับนอกรอบนะครับ
ที่วันเกิดเหตุใช้การไม่ได้ และขยายผลตรวจสอบไปถึงสถานรับเลี้ยงเด็กทุกแห่งทั่วประเทศ เป็นข้อเสนอที่พ่อแม่น้องกุลและมูลนิธิเด็กร้องขอให้กรมกิจการเด็กและเยาวชนดำเนินการ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
คนที่สูญเสียน่ะเขาจะรู้สึกว่าล่าช้าเพราะฉะนั้นความยุติธรรมที่มันมาช้าก็คือความไม่ยุติธรรมนะครับผมคิดว่าตรงนี้ตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจกระบวนการยุติธรรมต่างๆต้องเร่งทำความยุติธรรมให้กับเขาอย่างน้อยก็เป็นการเยียวยาช่วยเหลือทำให้ด้านจิตใจของเขารู้สึกว่าเขาได้รับอะไรกลับคืนมาบ้าง
เบื้องต้นกรมกิจการเด็กและเยาวชนแจ้งปิดสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนที่เกิดเหตุ ขณะที่ข้อเสนอให้สถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนทุกแห่งติดตั้งกล้องวงจรปิด กรมกิจการเด็กชี้แจงว่ายังไม่มีกฎหมายกำหนด ซึ่งกรมจะนำข้อเสนอทั้งหมดไปพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการขอรับใบอนุญาตเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กให้ได้มาตรฐานต่อไป
ถ้า ไปเปิดเผยหมดนะคะห้องน้ำห้องนอนอะไรตลอดเวลาของเด็กเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธินะคะแต่อย่างไรก็ตามก็อยากเรียนให้สื่อมวลชนทราบว่าในกฎกระทรวงเนี่ยกำหนดเอาไว้ชัดเจนค่ะว่า พี่เลี้ยงจะต้องอยู่ดูแลเด็กนะคะตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะในห้องนอนหรือว่าในระหว่างการทำกิจกรรมต่างๆ
การสูญเสียลูกไปอย่างกระทันหันท่ามกลางข้อสงสัยที่ยังไม่กระจ่างชัดเจน ทำให้พ่อกับแม่ของน้องกุลยังจมอยู่กับความทุกข์ ทั้งคู่อยากให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชาย เป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นในสถานรับเลี้ยงเด็ก สถานที่ที่พ่อแม่ไว้ใจฝากลูกไว้ให้ดูแล และตรวจสอบอย่างดีที่สุดแล้ว ก่อนจะฝากชีวิตของลูกไว้ สุชาดาแก้วนาง ThaiPBS รายงาน